เมื่อเช้านี้ก็ เล่าเรื่องของพระเครื่องอ่าลงไปอ่าคลิปหนึ่งเอออาตมาก็คิดไปถึง เออเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยนะอืม สมัยตอนที่อาตมายังอยู่ในคณะสงฆ์นะยังอยู่ใน ยังทำงานอยู่ในคณะสงฆ์นะอืม เออ ก็จะมี อ่าในจังหวัดจันทบุรีอ่าอาตมาก็พูดไป ให้ฟังพูดให้ฟังอืม ก็จะมีพระ เกจิ รูปหนึ่ง อ่าเป็นหลวงปู่นะอืมท่านได้มรณภาพด้วยการ อ่าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะอืม ท่านมรณภาพแถวแถวเนี่ย เมืองใหม่ในอามมันนะแถวแถวนั้นนะอ่า มันจะมีเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแถวเมืองใหม่ในอามตรงนั้นนะตรงที่มันมีมี มีทางออกมาจากเมืองใหม่อะตรงแยกตรงนั้นนะ อ่าก่อนที่จะมีปั๊มน้ำมันอะไรแถวๆนั้นนะอืมไม่รู้ทุกวันนี้มันเป็นยังไงแหละ มันจะเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นอ่ะบ่อยมากๆเลยนะบ่อยมากนะ อืมเดินไปดีกว่าเดินไปเล่าไป อ่าตอนนี้ก็เป็นกุฏิกลางป่าที่เคยถ่ายให้ฟังเคยเคยถ่ายให้ดู อ่ากุฏินะ อยู่ได้นะ มาบูรณะมาอะไรมา มา ทำให้มันดีๆก็อยู่ได้ใครอยากมาอยู่อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง รอบๆก็เนี่ยถ่ายให้เห็นรอบๆด้วย ก็จะอยู่บนโขดหินนี่นะ บนรอบๆเนี่ย อืม ไม่มีไฟไม่มีน้ำหรอกน้ำก็อาตมาก็ใช้น้ำฝายน้ำ อ่าบ่อน้ำ หนองมันมีอยู่อยู่ข้างล่างนู่นที่ว่าเดินไป อ่าเดินไปส่งน้ำอะไรเป็นประจำนะอ่าเรื่องไฟเนี่ยถ้าอยากจะได้ไฟเนี่ยก็ติดโซลาร์เซลล์ก็ได้ ส่วนเรื่องห้องน้ำ อ่าถ่ายหนักถ่ายเบามันจะยากอะไรอยู่ตามป่าเออ ก็อยู่ป่าอยู่แล้ว อ่าคนโบราณเขาทำยังไงอ่ะ ก็เข้าป่าแล้วก็เสร็จแล้วนะอ่าเอามาเข้าเรื่องของเรา อ่าสมัยนั้น แล้วพอหลวงปู่มรณภาพไปนะ อืมก็จะมี ก็จะมีพระเครื่องมีเหรียญรุ่นสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลวงปู่ท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะ โอ้ ราคาเหรียญพระเหรียญอะไรเนี่ยหรือว่าเป็นพระบูชา เป็นรูปหล่ออะไรเงี้ยนะ ก็จะราคาก็จะดีดตัวขึ้น ก็เขาเล่นเป็นเป็นพระ พระพื้นถิ่นพระพื้นที่พระท้องถิ่นพระ ที่ดังเฉพาะเขตนั่นน่ะ ไม่ไม่ ไม่ขอบอกนะว่าท่านอยู่วัดไหนอะไรยังไง ถ้าถ้ารู้ก็คือรู้ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ก็เล่าให้ฟังมันเพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อ เนื้อหาสำคัญที่จะไปบอก location บอกสถานที่อะไรนี่นะ เออ ก็จะ อ่า ราคาสูงขึ้นนะ อ่า งานฌาปนกิจ งาน อ่า เอางานงานศพท่านนะเอาพูดง่ายๆท่านมรณภาพไปแล้วก็งาน งาน ประชุมเพลิงงานอะไรแล้วแต่จะพูดอ่ะงานศพอะไรงานเผาแก นะอืมนี่ก็จะเป็น ผาหินที่เอาไว้ ปฏิบัติ ไม่ชอบนอกเรื่องตลอดเลย อืม อ่ะเดี๋ยวให้พาเดินเข้าไปดู อืม อืม มาเล่าในนี้ ท่านก็ ก็ในงานก็จะมีให้ลูกศิษย์ลูกหามาเช่าบูชาเหรียญพระเหรียญอะไรก็ราคาดี อืมอาตมาก็เคยไปถาม อืม โอ้แล้วลูกศิษย์ลูกหาโอ้ยเหรียญเนี่ยขายดีขายดิบขายดีนะเออ อ่าทั้งพระรูปหล่อทั้งพระอะไรเอออาตมาก็เคยไป อาตมาก็เลยไปถามลูกศิษย์ลูกหาโยมแย่งกันซื้อแย่งกันเช่าเนี่ย อ่าโยมเอาไปทำอะไร <laughs> อาตมาเป็นคนอย่างนี้ เพราะอาตมาเพราะอาตมา อาตมาจะ อ่าไม่ใช่ว่าเคร่งหรอกอาตมาจะยึดหลักของคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ไปยึดอะไรของพวกนี้ใช่ไหมล่ะ เออแต่ก่อนเนี่ย อ่าคนไทยก็ยังไม่ค่อยตื่นรู้อะไรเท่าไหร่หรอกอืมเขาก็จะอ่า อ่าศรัทธาพ่อแม่ครูอาจารย์อะไรเขาก็ว่ากันไปอืม อาตมาก็ได้นะตอนนี้ก็อาตมาก็มีอยู่สองเหรียญนะก็ยังไม่ได้ให้ใครก็เก็บไว้เฉยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่ได้ว่าเก็บไว้ว่าจะไปยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ไม่ไม่เก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเออเป็นที่ระลึกของท่านอะไรเงี้ยและเหรียญของอาตมาเนี่ย ถ้าไปปล่อยให้กลุ่มอย่างเงี้ยนะเอาไปขายเอาไปขายให้กลุ่มลูกศิษย์ลูกหาอย่างเงี้ยเนี่ยจะมีราคาดีมากเหรียญของอาตมา เพราะเป็นเหรียญที่ แจกเฉพาะพระสังฆาธิการระดับพระที่ไปประชุมกันอ่ะพระที่ไปประชุม ระดับพระผู้ใหญ่ที่ไปประชุมกันอ่ะพูดง่ายๆ อืมไม่ไม่ได้เอามาปล่อยให้ญาติโยมสาธุชนคนทั่วไปมาเช่าเป็นเหรียญที่แจกเฉพาะกลุ่มเป็นพระ อ่าพระสงฆ์เราเนี่ยเฉพาะพระสงฆ์เนี่ยทำออกมาไม่กี่เหรียญอืมที่ว่าไปงานน่ะนะแค่นั้นเอง อืมก็เลยมีราคาสูงอาตมาก็ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยถ้าว่าใครอยากได้ก็ให้มาเอามามาเอาเลย <laughs> เออไม่ได้ปล่อยไม่ได้จะขายไม่ได้เขยอะไรเพราะมันมันยังไม่มีใครอยากได้ถ้าอยากอยากอยากได้อาตมาก็ให้ให้หมดแหละอืมอาตมาไม่จะไปขายไปเขยหาอะไรเนี่ย เออ น่ะอาตมาก็ถามนะลูกศิษย์ลูกหา เอาไปไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมาอีรอบเดิมเนี่ยเป็นวัตถุมงคลเสริมโชคลาภบารมีเออ อาตมาก็เลยพูดตัดบทไปเออได้นะเอาไป <laughs> เอาไปเพราะอาตมาใครจะศรัทธาอะไรเงี้ยเออศรัทธาไปเถอะอาตมาไม่ได้ว่าแต่อย่าไปยึดเหนี่ยวอะไรมันมากมายอืม เอาไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไปคิดว่ามันเป็นสิริมงคลเออโอเคนะแต่อย่าเอาไปไว้หน้ารถนะอาตมาเลยว่า อืมทำไม ทำไมไม่ไว้หน้ารถเอาขนาดหลวงปู่ท่านยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยท่านยังมรณภาพเลยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เลย โยมโยมเอาไปไว้หน้ารถแล้วโยมไปยกมือสาธุหลวงปู่ขอให้คุ้มครองลูกช้างขอให้คุ้มครองลูกหลานด้วยเถิดขับรถปลอดภัยไปมากับอ่าโดยสวัสดิภาพอะไรอย่าไปทำนะขนาดหลวงปู่ท่านยังมรณภาพเลย อันนี้ อันนี้เอามาพูดเรื่องความจริงเราอย่าอย่าอย่าไปอันนี้ อ่าเพราะอาตมาไม่ได้อะไรกับพวกนี้อยู่แล้วถ้าใครจะศรัทธาศรัทธาไปอาตมาไม่ได้ว่าอืม แต่เราก็ต้องดูเหตุดูปัจจัยความเป็นจริงด้วยว่าอะไรมันคืออะไร อืม รุ่นนี้สามารถอ่าจะบูชาได้ทุกอย่างยกเว้นอย่าอย่าไปขอหลวงปู่นะให้อ่าเดินทางปลอดภัยขนาดหลวงปู่ยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย <laughs> เออถึงขนาดนั้นก็ยังมีผู้ที่ อ่า ผู้ที่ ผู้ที่แย่งกันเช่าแย่งกันซื้อนะเออเยอะแยะเลย นะ อืม แย่งกันซื้อขายดิบขายดีเลยนะอืม อืม อืมขนาด <laughs> หลวงปู่เองก็ยังไม่ไหวแล้วลูกหลานเอ้ยลูกหลานจะมาขอหลวงปู่อะไร <laughs> เออ นะอืม อันนี้ก็พิจารณาเอาโยม อ่าอย่างที่พูดมาเมื่อคลิปเมื่อเช้าเนี่ย อะไรก็สู้ตัวเราไม่ได้หรอกตัวเรามีสติมีสมาธิมี ปัญญามี ความระมัดระวังไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแค่นี้มันก็ ใช้ชีวิต ได้อย่างราบรื่นแล้วนะอืมนอกจากจะมีกรรม ที่มันจะมากระทำเราโดยที่เราเราระวังของเราสุดๆแล้วแล้วบางที ก็ยังมีคนที่ไม่ไม่ไม่ระวังอืมเราระวังสุดๆแล้วแต่คนที่คนอื่นเขาไม่ระวังมาทำให้เราเจ็บตัวอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นกรรมไป แค่นั้นเอง เพราะกรรมมุนาวัตติโลโกอยู่แล้วนะอืมคงไม่อยากไม่ต้องแปลหรอก ถ้าคนในพระพุทธศาสนาก็คงจะแปลบาลีออกนะกัมมุนาวัตติโลโกมันคืออะไรไม่อยากจะแปลมาเป็นไทยหรอก อ่านะ เพราะทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมด้วยอะไรด้วย นะ แค่นั้นแหละอืม มาเล่าให้ฟังอ่า ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของที่ยึดเหนี่ยวจิตใจตัวนี้เข้าใจเข้าใจหมดแหละนะแต่อย่าไปยึดมันมากให้ยึดตัวเราตั้งสติเอาตัวเราตั้งสตินะพอ อืมแค่นี้แหละ นะ เออ เย็นนี้ก็อาตมาก็มา จะไปส่งน้ำเหมือนเดิมมาแล้วลืมอีกแล้วลืมอืมลืมเอาแกลลอนมา เห็นไหม ลืมเอาแกลลอนมา จะมาตักน้ำลืมอีกแล้ว ไม่เป็นไร เออ แกลลอนเอามาเอามากรอกน้ำเอาไปล้างถ้วยล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแค่นี้เลยนะสุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร